ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
โอ้โห ทำไมแต่ละคนมันกล้ามมันสวยมันใหญ่ได้ขนาดนี้วะแถมลีนด้วยอ้าวสวัสดีครับแม่กำลังไถ ไอ จี อยู่เลยครับผมหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเวลาที่เราดูใน ไอ จี เนี่ยนะครับแล้วเราเห็นว่าทำไมคนอื่นๆเนี่ยนะครับถึงกล้ามใหญ่แล้วก็กล้ามลีนกว่าเราทุกคนเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆแล้วก็เหตุผลว่าทำไมคนที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมันถึงได้ดูลีนกว่าเราในทุกๆแง่มุมในทุกๆภาพในทุกๆมิติเลยมันเป็นเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาบอกวิธีการทำอย่างไรให้กล้ามเราใหญ่ที่สุดหรือว่าทำอย่างไรให้เราสามารถลีนไขมันและก็แห้งที่สุดนะครับมันคนละเรื่องกับหัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเตรียมตัวถ่ายภาพว่าถ่ายภาพอย่างไรถ่ายภาพเวลาไหนเราถึงจะสามารถดูดีที่สุดแล้วคนที่เขาลงใน ไอ จี เนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกให้เป็นข้อๆเลยครับมาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือคนส่วนใหญ่นะครับมักจะถ่ายรูปตอนตัวเองตื่นนอนในตอนเช้านั่นเองครับ เข้าใจถูกแล้วครับผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะครับเวลาที่เราตื่นนอนมาในตอนเช้าใช่ไหมครับเราจะเจอตัวเราในกระจกแบบเฮ้ยทำไมแบบลายกล้ามเนื้อมันชัดมันลีนท้องแล้วมันคมขึ้นมันดูชัดขึ้นหลายหลายคนที่มี body fat ที่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วครับจะเจอว่า six pack ของตัวเองเนี่ยชัดขึ้นลายกล้ามเนื้อสวยงามขึ้นมีตัวของเส้นเลือดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นปูดโปนมากขึ้นอีกระดับหนึ่งครับซึ่งนั่นเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการถ่ายภาพของเราในตอนที่เราตื่นนอนนั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าหลังจากที่เราตื่นนอนมาครับร่างกายจะอยู่ในสภาวะ dehydrate ก็คือมีสภาวะที่ขาดน้ำอยู่เบาๆนิดๆครับทำให้ตัวของผิวหนังของเรานะครับผมมันลดปริมาณของน้ำลงทำให้ลายของกล้ามเนื้อมันเด่นชัดขึ้นอารมณ์เหมือนน้ำลดตอผุดนั่นแหละครับก็คือกล้ามเรามันจะดูชัดขึ้นชั่วคราวในตอนเช้าครับเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปพอมีระดับของน้ำในร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นจนกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับลายกล้ามเนื้อเหล่านั้นมันก็จะหายไปจริงไหมล่ะไม่เชื่อก็ลองดูครับผมนะตื่นเช้ามาคนมีหุ่นที่แบบลีนใช่ไหมครับพอคุณดื่มน้ำมาสักพักหนึ่งครับผมแล้วพอไปถ่ายรูปใหม่พอเวลาไปส่องกระจกใหม่พบว่าลายกล้ามเนื้อเหล่านั้นมันถูกบดบังด้วยน้ำไปแล้วนั่นเองครับนักเพาะกายทุกคนรู้ดีครับผมนะครับสำหรับการที่เขาจะไปประกวดครับตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับหลังจากที่เราตัดน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ เขาจะดื่มน้ำน้อยมาก จะทำเพียงแค่จิบน้ำเท่านั้นจิบจิบจิบครับเพื่อให้ร่างกายยังคงอยู่ในสภาวะ dehydrate อยู่ก็คืออยู่ในสภาวะที่มีอาการขาดน้ำเบาๆอยู่ครับทำให้เขามีความ lean ของกล้ามเนื้อ มีความชัดของกล้ามเนื้อ เพื่อไปทำการแข่งขันไปทำการประกวดครับดังนั้นนะครับเทคนิคง่ายๆ ก็คือตื่นเช้ามา พอตัวแห้งๆ lean ๆหน่อยใช่ไหมครับมีอาการขาดน้ำนิดๆก็ถ่ายรูปซะแค่นี้คุณก็ดู lean กว่าชาวบ้านแล้ว ลุย ลุย อืมมาในเหตุผลข้อที่สองครับคือ คนส่วนใหญ่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายนะครับผมเวลาเข้ายิมแล้วระหว่างที่ออกกำลังกายก็คือฝึก weight training อยู่หรือฝึก weight training เสร็จแล้วครับเขาจะถ่ายรูปกันสาเหตุเนื่องจากว่ามันจะเกิดสภาวะเขาเรียก muscle pump ก็คือมันจะมีตัวของเลือดเนี่ยนะครับเข้าไปอัดแน่นอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเขาครับทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยนะครับผมมันปูดโปนมีขนาดที่มันโตขึ้นมาเส้นเลือดปูดโปนออกมาแล้วก็ตัวของ striation หรือว่าตัวของลายกล้ามเนื้อมันมีความเด่นชัดขึ้นมาเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันเป่งออกมานั่นเองครับผมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สายกล้ามทุกคนค่อนข้างรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขายก weight ยกไปสักพักหนึ่งพอเวลาแบบเครื่องมันติดแล้วเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อมันปูดโปนแล้วเนี่ยครับถ่ายรูปมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเท่ครับแล้วก็น้อยคนมากๆครับที่จะถ่ายรูปตัวเองในตอนที่แบบว่าตัวเองแฟลตหรือว่าตัวเองแบนอยู่แล้วก็มันยังไม่ได้ยก weight นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายก weight ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหจะกลายเป็น monster ขึ้นมาเลยครับซึ่งนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับที่เราสามารถใช้ในการถ่ายรูปของเราทำให้เราดูแน่นดูเต็มดูคมดูชัดดูแห้งได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณไปดูใน ไอ จี เนี่ยครับผมคนเนี่ยนะครับมักจะปั๊มกล้ามแบบมาแบบ peak แล้วสุดแล้วนะครับคุณจะเห็นว่าโอ้โหทำไมคนนี้มันถึงได้โหดนะครับมันถึงได้แห้งมันถึงได้ lean มันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ก็เพราะว่าเขาปั๊มกล้ามมาก่อนไงมาในเหตุผลข้อที่สามครับนั่นคือการที่คนที่ถ่ายรูปนะครับผมมักจะเลือกแสงที่ดีสำหรับเขานั่นเองครับแสงที่สวยที่สุดเวลาที่เราถอดเสื้อนะครับผมแล้วถ่ายรูปครับคือแสงที่ตกลงมาจากข้างบนนะครับกับแสงที่ซัดมาด้านข้างนะครับแสงทั้งสองแสงนี้นะผมเป็นแสง key หลักนะครับที่ถ้าเกิดว่าคุณลองไปสังเกตดูใน ไอ จี ใน Facebook ในที่ไหนก็ตามครับผมคุณจะเจอว่าแสงเนี่ยนะครับมักจะตกลงมาจากข้างบนนะครับหน้าดำไม่เป็นไรแต่กล้ามชัดไว้ก่อนอันนี้คือจะเจอหลายคนนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะมีแสงนะครับแสงธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับซัดเข้ามาด้านข้างครับจะทำให้กล้ามมันดูคมดูชัดแล้วก็เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนจากการที่เขาใช้แสงนี้นั่นเองครับแล้วก็อีกแสงหนึ่งที่สวยมากครับผมนั่นก็คือแสงที่เรายืนอยู่กลางแดดหรือว่ากลางแจ้งครับอันนี้ก็จะเป็นแสงที่ดีเช่นกันนะครับที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันมีรายละเอียดที่ชัดเจนและอย่างนึงคือถ้าเกิดว่าตัวของกล้ามเนื้อของเรามาเจอความร้อนนะครับมันเจอกับอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับมันจะมีสภาพที่มีความฟูขึ้นมาประมาณนึงครับทำให้การถ่ายภาพเนี่ยผมมันออกมาดูดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับตัวของลายกล้ามเนื้อของเราครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปสังเกตในตัวของภาพที่เราเห็นใน Social Media นะครับแล้วคุณเจอว่าเฮ้ย แสงมันแปลกๆนะทำไมหน้ามันมืดๆแต่ว่ากล้ามมันชัดๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าแสงเนี่ยซัดเข้าข้างๆหรือหลายคนนะครับผมก็คือยึดติดกับแสงเดิมๆไม่ใช่แสงธรรมดาเลยนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งแสงที่มันซัดเข้ามาข้างหน้าเนี่ยครับเขาจะเกลียดมากเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าแสงเนี่ยครับมันถูกส่องมาข้างหน้าเนี่ยครับต่อให้กล้ามใหญ่แค่ไหนมันก็ดูแบนนะครับดังนั้นนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นตัวของใครก็ตามที่อยู่ใน Social Media แล้วแบบดูกล้ามใหญ่กล้ามแห้งนะครับลองดูแสงที่เขาใช้ด้วยว่าเขาใช้แสงแบบไหนนั่นเองครับมาในข้อที่สี่ครับผมนั่นก็คือคนที่คุณเห็นใน Social Media ครับเขาอาจผ่านการกำหนดน้ำหรือว่าการทำ water manipulation หรือว่า minerals manipulation มาแล้วนั่นเองครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบางทีที่เราเห็นภาพใน ไอ จี นะครับผมใน Facebook พวกนี้ครับเป็นภาพที่เขามีการ set up เพื่อการถ่ายแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกนายแบบหรือว่านักเพาะกายครับโดยที่คนกลุ่มนี้ครับผมจะรู้วันถ่ายงานของเขานะครับเขาจะทำการเตรียมตัวนะครับเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน เพื่อทำการกำหนดน้ำและกำหนดแร่ธาตุแล้วก็กำหนดช่วงเวลาในการทานแป้งหรือว่าโหลดแป้งของเขาก่อนที่เขาจะทำการแข่งขันเพาะกาย หรือว่าก่อนที่เขาจะทำการถ่ายแบบนั่นเองครับการทำแบบนี้ครับผมจะทำให้ตัวของสภาพกล้ามเนื้อของเขาครับมีความพีคนะครับผมนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมการกำหนดน้ำแล้วก็กำหนดแร่ธาตุเจ็ดวันนะครับก่อนที่เราจะไปถ่ายแบบหรือว่าไปแข่งขันเพาะกายถึงเรียกว่า peak week ครับเพราะว่าเราต้องการให้ตัวของคุณภาพของกล้ามเนื้อ หรือว่าขนาดของกล้ามเนื้อนะครับผมความสวยงามของกล้ามเนื้อไปถึงจุดพีคที่สุดของร่างกายของเรานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับเขาก็มีการโหลดน้ำมาแล้ว มีการตัดโซเดียมมาแล้ว มีการตัดน้ำนะครับผมมีการตัดแป้ง มีการโหลดแป้งนะครับต่างๆเหล่านี้ครับผมจนกระทั่งถึงวันที่เขาถ่ายแบบนะครับผมซึ่งเป็นวันที่ตัวของกล้ามเนื้อของเขามีความพีคมากที่สุดครับและเขาก็ไปถ่ายแบบหรือว่าเขาไปแข่งขันเพาะกายครับมันเลยดูแบบโอ้โหโหดแห้งเดือดแบบโอ้โห บอกเลยว่าแบบเป็น monster นะครับผมสาเหตุหลักๆเลยเนื่องจากว่ามันผ่านการ manipulate ในทุกๆอย่างมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำแร่ธาตุแล้วก็ตัวของคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับ และมาในข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายอันนี้เป็น common sense มากที่สุดนะครับผมนั่นคือทุกๆคนครับที่ลงรูปใน Social Media ครับผมมักถ่ายรูปตัวเองในสภาพที่ตัวเองดูดีที่สุดครับในที่นี้ครับผมถ้าเกิดว่าช่วงไหนก็ตามครับที่เรามีไขมันส่วนเกินน้อยๆหรือว่าเป็นช่วงที่เรา on ยามาหรือว่าเป็นช่วงที่เราเพิ่มกล้ามมาจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้วที่แบบเฮ้ยมันใหญ่มันสวยมากพอแล้วเรามักจะถ่ายรูปตัวเราจริงปะนะครับเรามักจะถ่ายรูปตอนที่เราถอดเสื้อมักจะโชว์กล้ามเนื้อของเราในตอนที่เราพร้อมแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับผมหลายๆครั้งที่เราเห็นใน Social Media นะครับว่าเอ้ยทำไมคนนี้กล้ามมันใหญ่จังวะเฮ้ยทำไมคนนี้มัน lean จังวะเฮ้ยทำไมคนนี้มันหุ่นดีจังวะมันเป็นเพราะว่าเขาเตรียมความพร้อมมาแล้วและเขามีความพร้อมแบบสุดๆในเรื่องของการถ่ายรูปไงครับเขาก็เลยกล้าถ่ายรูปของเขาแบบรัวๆออกมาให้คุณได้ดูไงนะครับลองให้แบบมีพุงหลามๆมีกล้ามแบบน้อยๆหรือว่าแบบ off ยาไปแล้วดิไม่มีใครเขามาถ่ายรูปตัวเองตอนนั้นหรอกนะครับผมนอกจากว่าจะถ่ายขำๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะโชว์จริงๆครับผมคนเรานะครับมักจะโชว์ภาพที่ดีที่สุดของตัวเองบางทีเนี่ยนะครับรูปรูปหนึ่งเนี่ยนะครับถ่ายกันเป็นสิบ สิบรูปนะครับกว่าจะได้ตัวของภาพที่เรา happy ในการที่จะไปลงใน Social Media นะครับผมดังนั้นผมฝากไว้เลยครับสำหรับคนที่เป็นคนที่ชอบเสพ ภาพนะครับหรือว่าชอบเสพสื่อ Social Media มากๆครับผมแล้วชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่าแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นมันกล้ามใหญ่จังวะเฮ้ยทำไมคนนี้มันแห้งจังวะเฮ้ยทำไมคนนี้มัน lean จังวะเฮ้ยทำไมคนนี้มันหุ่นดีจังวะแล้วเรามันห่วยจังวะอย่าไปเปรียบเทียบกับเขาเขาพร้อมแล้วเขามีความพร้อมมากแล้วครับผมและเขาใช้แสงช่วยใช้การกำหนดน้ำช่วยใช้การปั๊มกล้ามช่วยต่างๆนานาเหล่านี้ครับเพื่อทำการ present ตัวเขาในภาพที่ดีที่สุดของเขาส่วนตัวเราก็พัฒนาในแบบของเราไปนะครับผมอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับมันจะนำพามาเพียงแค่ความทุกข์ให้กับคุณครับอาจจะเป็น motivation ให้กับคุณก็ได้ครับผมแต่ถึงจุดจุดหนึ่งครับผมแต่ละคนจะมีความ unique หรือว่ามีความพิเศษของร่างกายของแต่ละคนที่แตกต่างกันครับก็ใช้เขาเป็น reference ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตัวคุณเองก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึก weight training นะครับการฝึก cardio การควบคุมอาหารนะครับผมและการพัฒนาตัวเองในรูปแบบที่เรียกว่าพิเศษพิเศษนะผมอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งคุณเจอกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นคือกล้ามเนื้อสวยๆแล้วก็ตัวของ body fat ที่มันน้อยๆนั่นเองครับคุณจะได้ไปถ่ายรูปสวยๆกับเขาบ้างแล้วก็จะได้ไปลงใน ไอ จี Facebook อย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากเลยครับอย่าเครียดมากนะครับผมคนอื่นเขาถ่ายภาพดีๆมาแล้วนะครับเราสามารถมีภาพที่ดีได้เพียงแค่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลก Social Media มันเป็นโลกมายาโอเคไหมนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ